โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะครับเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ กับ patch 2.0 เรานี่เองนะครับ ก็อย่างที่รู้กันครับ patch 2.0 มาก็ต้องมี map ใหม่เข้ามาครับ มี map ใหม่เข้ามาก็ต้องมี monster ใหม่เข้ามาใช่ไหมครับ พอมี monster ใหม่เข้ามา ก็ต้องมีการ์ดใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมก็เลยว่าวิธีลัดนะครับ ในการที่คนขี้เกียจไปเก็บการ์ดนะครับ หรือปลดการ์ดตัวมอนใหม่ให้หมดครับ เราก็จะมีคุณลุงด้านข้างขวาเรานี่เองนะครับ คือคุณลุงคิงโพลิ่งนั่นเองครับสำหรับการที่เราเล่น Ragnarok มานานแล้วครับก็มันก็จะมีในส่วนของที่เราต้องลงดันในแต่ละอาทิตย์นะครับ เช่น พวกหอคอย พวกดันกิล แล้วก็ Death Boss นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายก็คือ Oracle นั่นเองนะครับ เราได้ลง Oracle ทุกๆอาทิตย์นะครับ เราก็จะมีการ์ด สมุดการ์ดที่เราได้มาจากการที่เราผ่านด่านทั้งหมดนะครับ แต่การ์ดบางการ์ดครับ มันก็ไม่มีความจำเป็นในการที่ว่าเราได้แล้วต้องสะสมเก็บไว้นะ อย่างผมนะครับ ฟาร์มมาก็เยอะมากนะครับ การ์ดบางตัวนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาไปใช้ครับ บางคนก็เอาไปผสมการ์ดเป็นตัวการ์ดดาวหรือเป็นการ์ดตัวอื่นได้นะครับ แต่บางคนก็คือผมก็สะสมมาเยอะแล้วแหละ แล้วก็ไปปลดการ์ดที่เป็นการ์ดดาวมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบว่าครั้งนี้มาดูดีกว่าว่า ถ้าผมสุ่มการ์ดเอาการ์ดไปผสมใหม่นะครับ แล้วก็จะได้การ์ด ตัวของ map ใหม่มาหรือเปล่านะครับ ตัวการ์ดของ map ใหม่มีเยอะมาเหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวมาผมไล่ให้ดูกันแล้วกันว่ามันมีจาก ตรงไหนบ้างนะครับ เรากดไปที่ช่องการ์ดนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ ในส่วนของมอนตัวใหม่นะครับ ก็จะมี บางตัวผมก็ไม่ปลดนะ ผมยังหาไม่เจออย่างเช่นไอ้สองตัวเนี้ย ที่เกียจรีตัว <laughs> แล้วก็เนี่ยครับไข่ตัวนี้ครับ มันก็ไม่ได้สะสมแต่ว่ามันต้องไงก็ต้องปลดอะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวการ์ดดองใหม่เนี่ยดูดีครับ ยังไม่มีเลยกบแดงใน map ใหม่ใน map แมวนะครับ โอเคอยู่ไหนวะ อันนี้ก็ไม่ได้ปลดนะครับ แต่ว่าสุ่มแล้วมันเปลี่ยนมาได้มานะ เนี่ยบางตัวผมก็ยังปลดไม่ครบเลยแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็เหลือแค่ mini boss กับ MVP แล้วแหละ โอเค เราไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ นี่ส่วนบอส ผมเลื่อนเลยหรือเปล่าอุ้ยตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะเนี่ย บางตัวก็คือแบบไม่คาดคิดว่ามันยังไม่มีครับ ก็ นั่นแหละก็ลองมาดูกัน เนี่ยครับ อย่างพวกนี้ครับ ผมก็ยังไม่มีเลยเนี่ย ไม่รวมพวกบอสนะ ก็คือไอเนี่ยยังไม่ปลดเลยครับ ผมยังหาไม่ได้เลย โอเคมาแมปนี้ละเนี่ยพวกเนี้ยก็ยังไม่ปลด หายากเหมือนกันนะครับเนี่ยพวกนี้ยังไม่ปลดเลยเนี่ยเยอะมากนะที่ผมยังไม่ได้ปลดนะ นี่ครับผมก็มาดูในส่วนของ map ใหม่นะครับก็จะเป็นตั้งแต่ตัวนี้ไปเลยนะครับเนี่ยอย่างการ์ดตัวนี้นะครับที่ได้มาจาก map ใหม่ก็จะเป็นการ เก็บ พอไปฝากสมุดแล้วอะครับก็จะได้ damage เผ่าแมลงนะครับ 1% เลยนะถ้าในกรณีเอาไปใส่ตัวก็ได้เป็น 20% นะครับมันเป็นติดอาวุธเนาะ ส่วนนี้ จะบอกว่าสิงโตก็คือสิงโตนะครับผมตอนนี้ดูที่ว่ามันจะได้อะไรนะก็บวก max กับ def เฉยๆนะครับโจมตีพวกนี้ก็ธรรมดาตีบวกก็ ไม่ได้ใช้อะไรครับเอามาฝากสมุดนะครับส่วนนี้สีฟ้า เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับตัวนี้บวก all damage นะแล้วก็ skill attack บวก2อันนี้ก็ เฉยๆนะครับแต่ว่าเอาไว้ฝากสมุดอย่างเดียวเพราะว่าตัวเนี้ยสุ่ม มันต้องปลด attack 3นะครับ ส่วนตัวนี้ครับผมก็ เหมือนกันทุกอย่าง เน้นในการปลดสมุดแล้วก็ปลด attack อย่างนี้ครับเป็น M attack นะแต่ว่าผมก็เป็นสายไม่ได้เป็นสายเวทอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ใช้ครับนี่ตัวนี้เหมือนกันนี่ก็บวกปลด ATK 3% เอ้ย ABD 3นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพวกนี้ก็ไม่นั่นอยู่แล้วแหละ ได้รับ damage ธาตุกึ่งก็ เอามาใส่ ตัวนี้น่าจะใส่ผ้าคลุมนะก็ได้อยู่นะ ส่วนนี้ mini boss แล้วครับอันนี้ก็ mini boss เนาะ โอเค เรามาดูกันครับว่ามันจะได้ไหมนะครับพวกนี้เผลอๆอาจจะได้ปลดการ์ดที่ดีกว่านี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะกดการ์ดเท่าที่มีนะผมจะไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ โอเคทำการ์ดใหม่เลยนะครับผมไล่ตั้งแต่การ์ดขาวไปเลยนะ อะไรที่แพงๆผมก็ยังไม่นั่นก่อน เดี๋ยวดูซิขอดูก่อนว่าอะไรที่เป็นการ์ดขาวแล้วมันแพงๆมันผมจะเก็บก่อน ตัวนี้ 200,000 โพลิ่ง 300,000 โอ้ 300,000 ก็ยังถือว่าเยอะนะแต่โพลิ่งผมเก็บไว้ก่อนนะเพราะตัวเนี้ย มันน่าจะมีมูลค่าอยู่เพราะว่าเอาไปผสม เป็นคล้ายๆตัวไหนวะ โพลิ่งเซนต้าเนอะเพราะว่าผมยังขาดอยู่โพลิ่งเซนต้าขาดอีกใบหนึ่ง อ่ะเรามา ผสมมาดีกว่าไม่ดีรอแล้วเสียเวลานานเกิน โอเคมากดการ์ดขาวยาวๆเลยครับ เอ้ย เก็บนี้ก่อนเอานี้ก่อน1 2 3อ่ะสุ่มไปเรื่อยๆดูครับ น่าจะได้ประมาณ10กว่าครั้งได้มั้งเพราะผมมีเกือบ30ใบเลยอะ ปึ๊บ โอ้โห ตัวเดิม ถ้าเปลี่ยนเป็นการ์ดเขียวครับตัวนี้น่าจะการ์ดเขียวโอเคกดไปเรื่อยครับดูครับคิงโคลิ่ง3ใบดูดิครับผมจะได้ไหม เปอร์เซ็นต์ออกขาวที่จะได้เขียวมันน้อยนะครับแต่ว่าก็ สุ่มมั่วไปเลยแล้วกัน โอเคเรื่อยๆมาต่อไปอันนี้ผมมีเยอะมากเลยอะ เอาลิงเอาลิง ตัวไหนต่อดีตัวไหนต่อดีนะ โอเค โอ้กดติดอะไรเนี่ย โอเคกะเอาหมูดีกว่าหมูดีกว่า ดูซิจะได้ไหมครับเอาการ์ดเขียวมาผสมละ พึบโอ้ยได้การ์ดกบแดงว่ะกบแดงนี่ก็ มีมูลค่าอยู่ ใครที่ยังไม่ปลดสมุดตัว การ์ดกบแดงดาวนะครับก็เอาไปทำกันได้นะ โอ้ ออกเยอะมาก ไป บุ๋ยบุ๋ยโอ้โหซ้ำอีกแล้วจะปลดไหมวะเนี่ยขอสักใบก็ยังดีนะ มา พึบพึบมา แมงวันสีแดงช่วยด้วย พุ่มโอ้ ได้การ์ดกิจกรรมด้วยเหรอ ดูซิการ์ดกิจกรรม แต่เหมือนจะมีแล้วนะการ์ดกิจกรรมเนี่ยผมมีแล้วนี่หว่า การ์ดกบแดงที่ผมได้มาสักครู่ กี่บาทวะ300,000 นี้ 200,000 แต่การ์ดอะบอกเลยว่า มันได้น้อยแล้วครับได้ราคาน้อยมากไม่เหมือนช่วงแรกๆเนาะเพราะตอนนี้ทุกคนแต่ละคนก็สามารถฟาร์มกันได้หมดแล้ว อ่ะลิงไป ได้การ์ดขาวผมมาแล้วเหรอ อ่ะต่อเลย ตัวนี้อ่ะ บุยบุย บุยบุย บุยบุยพ่วมเขาให้เอ้า โห ไม่หมาน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ รวยได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกแล้วแหละ โอเคต่อ เราไม่รีรอครับต่อเลยครับ ปลดสักใบหนึ่งได้ไหม อะไรก็ได้ที่ผมยังไม่มีอ่ะ โอ้โหไม้แดงเหรอเฮ้ยไม้แดงผมยังไม่มีป่ะ ดูซิว่าปลดหรือเปล่า โอ้เหมือนจะไม่ปลดนะครับถ้าไม่ปลดมันจะขึ้นตรงนี้เลย เข้าไปดูนี่ ไม้แดงผมมีแล้วของปลดแอทแทกเหมือนกัน อ่ะไปต่อ ชึบชึบชึบ อ่ะ หนู3ตัวครับ ดูสิ ดูสิ เฮ้ย ออกเลดี้ ออกเลดี้นี่ก็ดีนะครับ เป็นแบบตีเผาแมลงนะ เผื่อใครชอบแบบไปฟาร์มที่แมลงก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้ได้ โอเค มาตีแมลงต่อ บุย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  อ่ะ ไม่ปลดเลยครับ ทำ เรื่อยๆครับเรื่อยๆผมขอปลดสักใบก่อนแล้วกันนะ มา ปึ๊บ หมาดำ ไม่ปลดเลยครับ อ่ะ มาสิ มาสิ เอาให้หมด เอาได้ตัวเดิมอีกแล้ว โอ้โห ผมขอเป็น คนเหมืองได้ไหม มาขนาดนี้ ให้หมาน้ำตาลมา2ใบแล้ว โอ้โห เรดิก มีการ์ดเรดิกไหม เรดิกไม่ใช่เรดิกอาร์เชอร์ นี่ไง ใบนี้ผมก็อยากได้นะ ผมยังไม่ปลดเลยเนี่ย โอ้แล้วแพงด้วย เดี๋ยวเรามาค่อยวัดดวงตอนการ์ดฟ้ากันนะครับ ตอนนี้การ์ดเขียวก็สุ่มๆไปก่อน ถ้าได้การ์ดฟ้าขึ้นมาก็โชคดีไปนะครับ เพราะบางตัวผมก็จะไปเก็บทำ การ์ดดาวด้วย เอ้ย อันนี้ผมยังไม่ได้ สวย ปลดไหม ปลดแหละ เพราะผมยังไม่มี นี่ไง เอ้ย มาแล้วครับ บอกแล้ว มันไม่คาดคิดครับ มันไม่คาดคิด มันต้องได้พวกนี้มามั่งแหละ อ่ะ ต่อครับ ต่อครับ ก็ใจชื้นไปนิดนึงนะ ได้ใบที่ผมต้องการปลดละ ผมจะได้ไม่ต้องไปนั่งรีตัวด้วย ท่วม โอ้ย เกลตัน กระดูก อ่ะ กดไปเรื่อยครับ การ์ดใกล้หมดแล้ว การ์ดเขียวเรา บุยบุย ไม่ได้ มา ต้องดูการ์ดด้วยครับเพราะว่าถ้าเดี๋ยวผสมผิดนี่แย่เลย ตอนนี้ผมมียังวะ มันจะมีแล้วไหม แต่มันต้องเหมือนแบบไม่ได้ปลดเฉยๆเหมือนได้ฝากสมุดอะ โอ้ไม่ได้ด้วยครับไม่เป็นไรผมไม่ดูละเสียเวลา โอเคมา ได้กันนั่งมั้ง skeleton เอ้ยไม่ใช่ skeleton Raydric Archer ครับเปลี่ยนเป็น Raydric ธรรมดาครับ Raydric ถือดาบเพียง ไอ้หนอน ไอ้หนอน แต่ได้เป็นการ์ดฟ้าครับ เยอะเกินเอาไปผสมไป ทั้งขาวแดงผมเยอะมาก ได้เป็นการ์ดฟ้าครับไม่เป็นไรครับไอ้พวกนี้ผมก็มีแล้วแหละ แต่ผมเอาไว้ผสมต่ออีกทีนึง มากดเรื่อยๆครับ มารู้กันไปเรื่อยๆชิวๆยาวๆนะครับ เที่ยง ผมปลดไปอันเดียวเองอะอันเดียวเปล่าวะน่าจะอันเดียวนะ กาฟ้าที่ต้องการก็ไม่ได้ด้วย พ่วมเอาเมน มิเตต้า ใกล้หมดแล้วครับ มา บางอันที่มันได้เป็นการ์ดเขียวอะแต่ว่าผมว่าอาจจะเก็บไว้นะครับเพราะเก็บเพื่อเผื่อใช้นะ ไปเรื่อยๆเนี่ยการ์ดแมลงเดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บก่อน ปึ๊บไป ใกล้ครบแล้วครับ เดี๋ยวมันยังมีอีกตอนที่ผมเนี่ยมันจะได้เศษของสมุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอามาเปิดอีก โอ้ยวนไปลิงเพิ่งเอาลิงไปผสมได้ลิงมาอีกแล้ว <coughs> นี่มา น่าจะใกล้หมดแล้วครับ ผมยังไม่เอาสมุดมาเปิดแล้วกันผมแบบสุ่มอย่างนี้ไปดีกว่า อ๋อแมงสาบอีก แมงสาบ3ใบแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเอาตัวไหนดีปึ๊บ อ่ะ3ตัวนี้มา บุ๋ยบุ๋ย บุ๋ยบุ๋ย บ้วนเข้าให้ หมาคอสโบนะครับ อ่ะเอานี่ไปเลยมีเยอะเกินไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ได้นอนอีกแล้ว นะน่าจะได้อีกตาหนึ่งมั้ง นี่พวกอันนี้อีเวนต์เก็บไปก่อนนะครับเผื่อมันดองแล้วเผื่อมันแบบได้ของดี อันนี้ผมจะเก็บไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไว้ใช้เนาะ โอเค อ่ะสุดท้ายครับ ผสมการ์ดเพราะว่าเดี๋ยวบางอันผมต้องเก็บไว้ใช้ด้วยนะไว้ผสมเป็น การ์ดอันอื่นนะครับ โอเค ใบนี้ผมเหมือนก็ยังไม่ได้ปลดเลยป่ะ ดูก่อนว่าตอนนี้ จริงด้วย จริงด้วย <laughs> จริงด้วย โอเคนี่ครับได้ปลดมาอีกใบหนึ่ง สวยอย่างตัวเนี้ยครับเดี๋ยวผมต้องใช้การแมงสาบมาปลดนะ โอเคบางอันก็มีครบเกือบหมดแล้ว มาทีนี้การ์ดฟ้าครับ ดูซิว่ามีอะไรผสมได้บ้าง ไปเลยครับวิตาต้าไปเลย3ใบดูซิ จะได้อะไรดีๆไหม เอ้ยนี่ไงตัวนี้ผมยังไม่มี ชัดเจนครับตัวนี้ผมจำได้แม่นเลย หรือเปล่าวะ มีแล้ว <laughs> กูคิดว่ายังไม่มี มีตัวไหนวะ นะผสมต่อผสมต่ออย่าเอาไอ้พวกนี้ผสมเด็ดขาดนะครับ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ อ่ะ บุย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  เพียง ไม่มั่นใจว่ามีไหม ดูซิปลดไหม ไม่ปลด มีแล้วเหรอวะ ว่าตัวนี้ก็ดีนะครับแอทแทกเนี่ยพวกกีระเบิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยดีมากเลยราคาแพงด้วยเก็บไว้ก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคผ่านใบไป แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มีอยู่แล้วใบหนึ่ง ฮึบฮึบฮึบ พ่วงโอ้โหหนักเลยตัวนี้ยิ่งหนักเลย มา เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ตาย มันจะไม่ปลดให้ผมเลยเหรอ ฮะนี่กดมาเยอะแล้วนะเนี่ย เอ้ย ตอนนี้ผมเก็บไว้เพราะว่าต้องใช้ในการทำดาวครับ โอเคใกล้หมดแล้วไป จริงๆเอามาสลายการ์ดทำการ์ดบอลก็ได้แหละแต่ผมว่าเอามาเปิดอันนี้ดูก่อนว่ามันได้นี่ผมไม่ได้เลยเนี่ยเข้ากับว่าที่ map ใหม่ผมไม่มาเลยอะ โอ้โห ใจร้ายใจดำจัง ปึ๊บ ปึ๊บ น่าจะได้อีกสัก2ทีอ่ะโอเค อ่ะกด เดี๋ยวผมทีนี้แล้วอีกทีหนึ่งพอแล้ว ดูน่าจะ ไม่ได้มีโอกาสได้แล้ว น่าเห็นไหมได้ปั๊บได้ตัวเดิมเลย <laughs> ได้ตัวเดิมที่เพิ่งได้มาเนอะ เนี่ย ปึ๊บ อ่ะ น่าจะได้อีก2ทีนะเมื่อกี้เหมือนมีการ์ดบางอันที่ผมมีแล้วเอามาผสมไปเลย นี่ไงครับ แฮปปี้ตัวนี้เก็บไว้นะครับดีนะครับเพราะว่าต้องไปทำการ์ดดาวนะใครจะมาผสมก็ดูด้วยกันว่าบางอันนะครับมันเป็นแบบที่ผสมไว้กำการ์ดดาวแล้วได้ปลด attack นะครับอย่างฮาร์ปี้อ่ะครับเป็นฮาร์ปี้ดาวมันจะปลด attack ตั้ง12เลยนะ เดี๋ยวก็ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวมาผสมมั่วนะครับ โอเค อ่ะทีสุดท้ายครับ พอแล้ว กันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่ากดผิดนะอย่ากดผิดกดผิดนี่งานช้างเลยครับผม เอากาคนเหมืองมาผสมนี่ฮาเลยฮะ โอ้เอา กูได้ตัวเดิมมาทำไมวะเนี่ย จังวะ อ่ะกบแดง ท้ายเอาตัว สุ่มๆมากดเลยแล้วกัน อ่ะสุดท้ายจริงๆแล้ว โอเค ทับกันอีกแล้ว โอ้ยได้เยอะเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวลองเปิดดูซิว่าได้การอะไร เดี๋ยวค่อยมาผสมกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ได้ตั้งกี่เล่มวะ5 เล่ม กดให้หมดก่อน ก็ไม่ได้ปลดอะไรหรอกเผื่อได้ เผื่อได้การ์ด อีกทีหนึ่ง จะได้ การ์ดอีกทีหนึ่งไหม มันก็ผสมการ์ดเดิมๆมากลับมาอีกแล้วการ์ดเดิมๆกลับมา นะการ์ดฟ้า นะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยครับโอ้โหสรุปคือไม่ได้ปลดนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรครับก็ดวงแต่ละคนเนาะยังไงก็ ลองมาเปิดสมุดแต่ว่าขอให้เช็คกันก่อนนะครับว่าการ์ดบางอันนะครับมันเอาไปทำการ์ดดาวได้อย่าลืมนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วการสุ่มการ์ดสำหรับ monster แบบใหม่นะครับผมก็ fail ไปนะครับไม่ได้นะครับแต่ก็ ให้ลองมาสุ่มกันดูนะครับขำๆนะครับเผื่อได้ปลดสมุดเนาะเผื่อแบบ attack บางทีแบบ การ์ดมันหายากครับอยากปลดสมุดก็มาปลดตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปแล้วก็กด Subscribe ให้ถึง 1000 sub ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน